ช่วงกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์ รุ่งอรุณแสนสดใสครับผมโอ้โหวันนี้เราหลังจากที่มานอนพักนะครับกันที่ M พัทยาโฮเทลนะฮะตอนนี้เนี่ยเช้านี้ตื่นมาเนี่ยหลังจากที่พักเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปกิน breakfast ของเขาครับที่เป็นบุฟเฟ่ต์นั่นเองนะที่นี่จะมีอะไรบ้างแล้วก็จะเด็ดขนาดไหนแล้ววันนี้เนี่ยเราก็มีนัดไปถ่ายรูปกันต่อที่ Art Paradise ด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะฮะใครที่ซื้อแพ็กเกจของนิกนะแล้วมานอนที่ M พัทยาโฮเทลคุณจะได้อาหารเช้าแบบนี้ครับผม เช้านี้นะครับเราก็ด้วยความที่หน้าตาเรา เป็นยุโรปนิดนึงเราก็เลยต้องกิน แฮมครับผม นี่นะฮะเราก็มาโซนไทยๆกันบ้างนี่ครับอันนี้เป็นปลาดอลลี่ทอดนะครับผัดกับตัวสลารี่นะครับผม ก็อาหารที่นี่ก็อย่างที่บอกไว้ก็มีหมดเลยนะครับมีอาหารนานาชาติเลยแล้วก็มีทั้งอาหารไทยตอนเช้าด้วยแล้วก็มีอาหารฝรั่งให้ได้ทานพวกไข่เอยแฮมเอยรวมถึงต่างๆพวกน้ำก็มีครบเลยนะครับผมที่สำคัญมากกว่านั้นก็ยังมีนู่นด้วยผลไม้ให้กินปิดท้ายอีกด้วยแจ่มมากๆเลยเรามาชิมนี่ดีกว่าอาหารไทยของเราอันนี้ นี่แหละครับท่านผู้ชมอันนี้เป็น breakfast มื้อเช้าของนิกนะครับที่บอกเลยว่า M พัทยาโฮเทลนะฮะอยู่ในแพ็กเกจท่องเที่ยว 1555 พัทยาฮาเฮปังปุริเยของนิกนะบอกเลยนะว่าแพ็กเกจนี้รวมนอนโรงแรมที่นี่ไม่พอนะครับยังมี breakfast ให้กินตอนเช้าอีกด้วยเป็นแบบ full breakfast เลยนะมีให้กินแบบบุฟเฟ่เลยแล้วที่สำคัญมากกว่านั้นแพ็กเกจของเรานะมื้อเย็นนี้นะครับ ยังมี full seafood บุฟเฟ่อีกหนึ่งมื้อนิกก็ข้องใจเรื่องเกี่ยวกับห้องพักนิดนึงนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยป๊าป๊าเนี่ยให้นิกมา survey ให้ทุกท่านเนี่ยได้ดูแล้วบอกได้เลยว่าห้องพักที่เอ็มพัทยาโฮเทลคือดีมาก แล้วอยู่แบบสบาย facility คือดีสุดๆเลยมีทุกอย่างพร้อมมี service ที่ดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นที่นี่เนี่ยมีฟิตเนสแล้วก็มีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะครับบอกได้เลยว่าที่นี่เนี่ย facility ครบมากแล้วถ้าคุณมาที่นี่เนี่ยก็ enjoy มากๆสถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ พัทยาเหนือนี่เองถ้าขับไปใต้เนี่ยไม่เกิน16นาทีคือใกล้มากแค่6กิโลเมตรเท่านั้นเอง นี่แหละครับคือบรรยากาศที่นิกพามานะสุดยอดมากๆเลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านให้มาเที่ยวแพ็กเกจของนิกนะพัทยาฮาเฮปังปุริเย1555เท่านั้นเอง ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งครับ ที่อันนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในแพ็กเกจ 1555 ของนิกนะครับ พัทยาฮาเฮปังปุริเยเนี่ยแต่ว่าอยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาได้ทำใหม่ใช้ไรกว่าเดิมครับผมบอกเลยว่าเขาเนี่ยมีอะไรที่มันอัปเดตมากกว่าเดิม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าที่ Art in Paradise เนี่ยที่เขาทำใหม่เนี่ยจะ เจ๋งขนาดไหนไปฮะ หลังจากที่เราฝากรองเท้าที่เรียบร้อยได้รับบัตรแล้วนะครับ เราก็ต้องมาผ่านการเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันครับของ Art in Paradise นะฮะที่เขาจะทำให้ AR ของเราเนี่ยชัดเจนมากขึ้น ตัวนี้จำได้ว่าต้องไปจับงวงช้าง หรือว่าไปนั่งอยู่บนงวงช้าง มันจะเหมือนนั่งอยู่ ในห้องนี้จะเป็น AR หมดเลย นี่มาดูที่อันนี้ เป็นไงครับท่านผู้ชม เป็นไงครับตอนนี้นี่เป็นจอมขมังเวทอยู่ครับผม โอ้โหดูสิฮะ นี่แหละฮะคือสีสันความสนุกครับของ Art in Paradise ที่เขาทำใหม่นะเขาเรียกว่า AR นั่นเองนะแค่โหลดแอปแล้วก็สามารถเล่นแบบนี้ได้หลายจุดมากๆเลยบอกได้เลยว่ามันมากๆนะครับผมแวะมาถ่ายรูปเล่นรับรองได้ว่าลูกๆหรือว่าจะเป็นแบบคนต่างๆทุกเพศทุกวัยจะ enjoy มากๆเลยนะสุดยอดมากฝากไว้ด้วยแต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเรามีนัดกันไปกิน ฟูซีฟู้ดบุฟเฟ่อันนี้เนี่ยอยู่ในแพ็กเกจ 1555 นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ M พัทยาโฮเทลครับผมในโซน M Cafe ฟูซีฟู้ดดูดิ นี่ยังไง มีจุ้งเต็มเลย กุ้ง นี่นะฮะอย่างที่เขาบอกไว้นะครับว่าเป็นฟูซีฟู้ดนานาชาตินะฮะในนี้เนี่ยก็จะมีหมดเลยอย่างที่เราผ่านมาเนี่ยมีฝรั่งมีญี่ปุ่นมีไทยมีอะไรครบเลยนะครับ เป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมวันนี้นิกบอกได้เลยนะฮะที่ M Cafe วันนี้เนี่ยที่เรามากินกันคือสุดยอดมากๆเลยนี่คือแพ็กเกจที่คุณต้องจำไว้พัทยาฮาเฮปังปุริเย่นั่นเองนะครับผมแพ็กเกจนี้นะเราขายอยู่ที่ 1,555 บาทเท่านั้น มีนั่งเรือไปเกาะล้านตามที่นิกพาไปเลยครับผม และที่สำคัญมีเซตซีฟู้ดเนี่ยถึง 2 มื้อด้วยกันนะ และยังไม่หมดเท่านี้นะ ยังนอนที่นี่อีก 1 คืน ราคานี้เหรอเนี่ย ถูกมาก ๆ เลยนะครับ ยังไงก็นิกแนะนำให้มาลองให้ซื้อมากัน เรียกว่ามากันเป็นบริษัทก็ดี มากันเป็นคณะก็ดี หรือว่ามากันเป็นครอบครัวก็ได้ เพื่อนๆก็ได้ อะไรนะจะเอาอะไรอีกโปรดิวอ๋อ10 คนขึ้นไปนะฮะ คือราคานี้เนี่ย10 คน แต่ว่าถ้าคุณมาไม่ถึง 10 คนสามารถโทรมาคุยกับเราได้ มันอาจจะเพิ่มอยู่แค่หัวละประมาณ100 200 อะไรอย่างเงี้ย เรามาคุยกันได้นะ ฝากไว้เลยนะ เดี๋ยวนี้จะขึ้นเบอร์ติดต่อให้ด้านล่างนะครับ สามารถติดต่อเราไปได้เลยนะฮะ ขอเป็นเวลาทำการนะครับผม